สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็สวัสดีครูบอยด้วย
ครับสวัสดีครับคุณเก้ครับ
ผม ผมครูเก้คนเดิมโอกะคาเฟ่วันนี้กับครูบอยเราจะมาเล่นของเล่นใหม่อย่าเรียกว่าของเล่นดีกว่ามันทำมาหากินได้ ตัวนี้เรียกว่า KIMPRESSO AiR ห้าสิบแปด
เจ้าของเขาเป็นคนเกาหลีอะครับ
โอ้โหคนไทยนี่แหละคุณคิมโอเค
ไม่มีไม่มีแบบว่าจะคุยเรื่องอะไรอยู่ที่อยากแบบ
นี่อ่ะนี่เนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ย
อยากอยากคุยก็คุย
วันเนี้ยเราจะมาเล่นกันพี่ วันเนี้ยครูบอยเดี๋ยวผม
ไม่
ผมผมจะมาเล่นตัวนี้ครั้งแรกครูบอยเคยได้เห็นนวัตกรรมอะไรพวกนี้มั้งหรือเปล่า
ไม่เคยเลยครับนี่ครั้งแรกมาเจออะไรที่แบบว่า
ครั้งแรก ครั้งหลังอะครั้งหลังเคยเห็นบ้างไหม
อันไหนอันนี้เหรอ
เนี่ยเวิร์บ
อันนี้ก็ไม่เคย
โอ้โหเดี๋ยววันนี้จะเล่นไอตัว KIMPRESSO ให้ดูก่อน
โอเค
หลักการของมันง่ายๆเลยมันคือเครื่องเอสเปรสโซ่ เครื่องเขาเรียก manual เอสเปรสโซ่
อือหือ
แต่จะบอกว่าเรียกว่า manual ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครูมันคือไฮบริดดีกว่า <laughs> คือนี่ตัวที่มันจะเล่นกับมันได้นี่ที่ปั๊มลมรถยนต์มันก็ใส่ได้เป็นไฟฟ้าก็เท่ากับไฮบริดและไม่ manual ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลอดวิปครีม ซี โอ ทู ก็ใส่ได้ และวันนี้เดี๋ยวเราเล่นแบบเติมลมเติมลมธรรมชาติได้ด้วยนี่ดูแล้วอะไรโหดกันนั้นที่สูบจักรยาน
งาน
ได้หมดเลย ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งกดง่าย ห้าที เก้าบาร์เงี้ยได้มันไปไกลแล้วครับแล้วโหดสุดนี่ถัง พี ซี พี ครูรู้ไหมถัง พี ซี พี เอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้เลยครับ
ก็ไม่รู้ครูเคยเล่นปืนบีบีกันไหม
ไม่เคยเล่นเลยเคยแต่ดู
หักมันหักอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นปืนไรเฟิลครับแล้วนี้เสียบเข้าไปแล้วยิงครับเราเอามาใช้สกัดกาแฟแล้วมาสั้นเข้ามาดูเลยดีกว่าว่ามันเล่นยังไงจัดไป เรามาลองหาเบอร์บดแล้วสกัดมาดูเลยดีกว่านะโอเคนี่เราก็วันนี้เราใช้นี่ครับผมโอ้โหเข้ามาเลยนะใจฝุ่นนะ
ได้เลย
ช่วงแรกสำคัญมากครูบอยรู้อยู่แล้วการหาเบอร์บดมันปรับรสชาติได้
ใช่
เพราะฉะนั้นหายมันเจอก่อน
อืม
ก่อนที่เราจะเล่นอะไร Pressure Profile และอุณหภูมิครู
ครับผม
เดี๋ยวครูวันนี้ครูครูจะโชว์กดด้วยหน่อยนะ
อ่ากดยังไง
มาเล่นเล่นครั้งแรกด้วยกันนะ
อ่าได้สอนผมด้วย
เสียวปุ้งปังปุ้งปังครูจะได้โดนไปก่อนไง <laughs> ตอนนี้เราใช้เบอร์บดตัวนี้ก่อนเลยครับไล่ห้าสิบห้าคลิกใครใช้อยู่ก็ลองเล่นไล่เบอร์บดดูวันนี้ผมใช้กาแฟคั่วกลางเป็นเอธิโอเปีย and บราซิลของ J Coffee นะซื้อที่โอกะได้แล้วผมก็ลองหากลางๆจนเจอสมดุลกาแฟก่อนก็อย่างเช่นออก สี่สิบมิลลิลิตร เวลาควรจะเป็น กี่วิดี
เท่าไหร่ล่ะ สักยี่สิบหกถึงสามสิบ
อันนั้นอันอันนั้นคือหนึ่งช็อตอันนี้เรา double shot ผมใช้อยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ก็คือตามเวลาตามน้ำหนักช็อตนั่นแหละพอดีลองชิมแล้วเครื่องมันอยู่ประมาณนี้ยุคใหม่อุปกรณ์ใหม่จัดไปกำ วันนี้ใช้ไต้ฝุ่นนะฮะเอ่อทำไมถึงใช้ใช้ไต้ฝุ่นรู้ไหมเนี่ย
น่าทำไมอะครับ
ทำไมถึงใช้ไต้ฝุ่น
ทำไมล่ะฮะ
นี่ เพราะว่า body มันเยอะ ไอตัว ห้าสิบแปด ส่วนใหญ่แล้ว body มันจะไปทาง flavor จัด พอเราได้เอ่อ conical burr จากไต้ฝุ่นมา มันก็เลยทำให้balance กลางๆได้
อืม
อันนี้สำหรับคนไม่เล่น pressure profile นะ ถ้าเรามีอุปกรณ์ดีเราจะไม่ต้องปรับมันเยอะ ใครเข้าใจง่ายๆประมาณนี้ อ่ะ จัดไปพี่บอย
โอเค
ห้าสิบห้า ครับ ไปเลยนะครับ น่าจะประมาณอยู่ประมาณตอนนั้นเคยชั่งละเอ่อเคยนับแล้วประมาณ ยี่สิบ วิไม่เกิน ก็บดเร็วดีสำหรับพวกกลางเนาะ ตัวเนี้ยละเอียดมากเลย เนี่ยเสร็จแล้ว โคตรเร็ว แล้วเราก็ปลดอย่างเงี้ยพี่เดี๋ยวไว้ข้างหน้าพี่ทำอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะถอกจนมันหมดเลยอะ แล้วก็ปิดครับ เป็นไงพี่บอย เอธิโอเปียบราซิลครับ
อืม
อ่อนๆนะ กินดี ปีนี้ อ้าวมาเมื่อกี้ช่างยังเอ่ย ยังไม่ช่างเลยช่างมันเถอะ สดๆเลยอ่ะอาจารย์บอยตาอาจารย์แล้ว เหมือนเล่นเกมคนละดอก อาจารย์โหอาจารย์ไม่เคยเล่นเลยอ่ะแล้วอาจารย์ต้องจับไว้ด้วยนะ
นั่นน่ะสิของเล่นเยอะมากเลย
เอออาจารย์จับไว้อย่าให้มันหกนะโอ้ยหลายตังค์นะอาจารย์นะ เคาะเลยนั่นนั่นระวังทับนิ้วแล้วก็เคาะอะไรทีนึง พอแล้วไปเลย อ่าโอ้โหสวยเห็นไหม ตกใจทำไม
อันนี้ประชดหรือเปล่านี่ประชดหรือเปล่า
เออไม่ต้องใส่ไปเลยอาจารย์โอเค อ่านี่คือเป็นการล้างโอเค เฮ้ยอาจารย์เอาเอาอาจารย์เล่นตลกกันนะ
ผมไม่เคยคุ้นกับอุปกรณ์ของคุณไง
อ๋อมันนอมคอว่ะนอมคอว่ะกดช้าๆนะแล้วก็ฝังไว้เลยอาจารย์กดแล้วฝังไว้ไปเลยโอเคแค่นั้นก็พอแล้ว อ่ะพอแล้วโอ้โหวัฟเฟิลเป็นไงล่ะซื้อซะ ตักไปทางขวา ผมก็เพิ่งเรียกอาจารย์เมื่อกี้นะ สวัสดีอาจารย์นะ โอเค
โอเค
ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาช็อตมาใส่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเราก็เอาช็อตมาไว้ตรงนี้เลยคำนวณดีๆ นี่คือ bucket ใหม่เลยนะ ถ้ามี เค ซี สองร้อย จากโอกะก็ประกันหกเดือนด้วยนี่กดให้มันเป็นรูปลายหยดน้ำนะใครซื้อไปนะอาจารย์หมุนฝาให้ผมหน่อยครับผม นี่หมุนฝาตรงนี้เด็กๆนี่ฝุ่นหนักเอาน้ำก่อนเติมน้ำก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวเติมน้ำเลยโคตรสะดวกส่วนตัวนี้เป็นตัวคลาย pressure เติมไปเลยไม่ต้องเต็ม เอาง่ายๆใส่เยอะก็ฝัดน้ำนานอ่ะเอาแค่พอสกัด สี่สิบมิลลิลิตร นะอาจารย์นะ ไม่ต้องถึงครึ่งด้วยซ้ำ
อันนี้คือต้องกะเอาเองใช่ไหมครับว่าว่ามันใส่ไปแล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
กาวเอง ใช่เดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆจะรู้ workflow ตัวเองว่าน้ำมันไหลเยอะออกขนาดไหน บอกเลยแนวเนี้ยสกัดกัญชากระท่อมเก๊กฮวยได้หมดเลย <laughs> ไอ้กระบอกขนาดเนี้ย <laughs> มาเราตั้งไว้แล้วเอาจานเดี๋ยวเราช่วยกันจานเป็นคนกดนี่นะเดี๋ยวผมจะเป็นคนเอาน้ำเก็บนะ
อ่า
ตอนนี้เราใช้เก้าบาร์นะจานนะ โอเค
กดอันไหนฮะอันกลางเนี่ยเหรอ
ช่วงแรก ช่วงแรกกดเสร็จได้ประมาณสามบาร์ไหลทีติ๋งจานก็กดหนึ่งทีเพื่อให้มันหยุดแล้วก็พอประมาณสิบวิจานก็กดอีกทีหนึ่งให้มันไหลเก้าบาร์ให้ได้จัดไปครับผมถ้าเบอร์บดได้มันจะได้นั่นเองเปิดแฟลชได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามารีบกดเลยเพราะว่าน้ำมันโดนกาแฟแล้วตัวของของเอ่อ Kimpresso มันไม่มีตัวอั้นน้ำนะแต่มันเน้นสะดวกแล้วก็เบาด้วยจัดไปเลยครับจาน โอเคเดี๋ยวพอมันน้ำติ่งๆแล้วจานกดหยุดให้หน่อยนะ อ่ากดหยุดให้หน่อยจานโอ้โหสวยเลยโอเคสวยเลยเดี๋ยวสักประมาณสิบวิแล้วกัน นี่ช็อตสวยนะ หอมมากเลยอ่ะเสียวสักสิบวิเอาจานเข้าไปนะ ไปเลยนะ แล้วคราวนี้เราก็แค่เอาช็อตอะไหลมาเอามาลงแค่ตรงนี้เอง basket มันใหม่อ่ะมันเลยยังไม่รวมสายครับ โอเคอ่ะมาดูตรงนี้ครับอ่ะขึ้นมาเดี๋ยวผมก็จะลองพอมันได้สามแปดนะจับเข้าไปเลยไม่ไม่ต้องกดปิดเลยครับ
ไม่ต้อง
โอเค สี่สิบจบสามสิบ ก็ยัง under ไปหน่อยจาน
เรามา
จานอยากชิมไหม
ได้ได้อยากจะ
อ่ะมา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  อันนี้ก็ให้มันไหลไปเดี๋ยวมันก็แห้งของมันไปเองเพราะเราใส่น้ำเยอะมันก็จะเนี่ยไหลนานที่ผมบอกว่าไม่ต้องใส่เยอะเห็นไหมมันสกัดอีกเยอะเลย
เครื่องนี้คือเราต้องปล่อยให้มันไหลจนหมดเนี้ยครับ
ใช่แล้วเนี่ยแห้งแล้วอ่ะสังเกตอ่ะมาดูข้างล่างครับแห้งแล้วครับผม ก็ปิดไปเลย อ่า คราวเนี้ย pressure มันอยู่ที่ความเร็วของเครื่องแล้วถ้าเครื่องใช้บางยี่ห้อมันเร็วมันก็ลั่นไปเก้าบาร์เร็วแต่ถ้าสมมติว่ามันแตกแตกตอกแตกอย่างเงี้ยเราก็ช่วยหน่อยเรื่องเบอร์บดให้มันอั้นหน่อยมันก็จะค่อยๆดันอ่ะมันเหมือนกับแรงดันมันเข้าไปอยู่กับกระบอกค่อยๆเข้าไปอ่ะมันอยู่ที่ pressure ด้วยบางครั้งเราเล่น พี ซี พี อาจจะเร็วกว่าแบบไม่เข้าไปเลยอย่างเงี้ยอย่างไอ้นี่อาจจะต้องปั๊มรัวหน่อย <laughs> อยู่ที่ pressure แล้วความสนุกอยู่ตรงนี้แหละอ่ะพอเสร็จแล้วกดอย่างนี้ครับคลาย pressure ออก โอ้สะดวกดีนะ แล้วคราวนี้อาจารย์ก็เอาด้ามชงออกมาเลยได้เลยครับ เดี๋ยวผมเช็ดชัวร์ๆออกตรงนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วครับหัก โอเคเราเคาะตรงนี้ได้เลย แรงๆไอ้พวกแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะ low flow มันจะยากหน่อยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นอะไร
อ่าอ๋อ
พีซาโดได้มี ไอ เอส ด้วย <laughs> อาจารย์
ทำไม
นี่แหละ เวลา low flow มันจะส่งปกเงี้ยแหละอันนี้ก็คือ ช็อตสี่สิบจบสามสิบจานอ่าลองชิมดู เป็นไง ผมมากินมาทั้งวันละเหลือแต่อาจารย์คนเดียวอะ
ผมว่า ค่อนข้างเปรี้ยว
ใช่เพราะอะไรเวลามันจบเร็วไปถ้าอาจารย์ใช้ยุคเก่าที่อาจารย์บอกอะยี่สิบห้าถึงสามสิบอะเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเราปรับไปตามยุคตามสมัยสุดท้ายอะไร ต้องชิมด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเราเอาแต่หลักการเก่ามาแล้วเราก็ปรับใช้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาลองเล่น สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ไปเลยอ่ะจัดไปเพราะฉะนั้นเบอร์บดก็ต้องละเอียดขึ้นผมก็จะปรับให้มันละเอียดขึ้นสองคลิกผมว่าน่าจะได้สามสิบห้าแล้วแค่นี้เองนี่แหละคือการปรับหาเบอร์บดไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดใดก็ตามถ้าสมมติว่าเวลามันไม่ได้สามสิบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผมกินนะตอนนี้นะยี่สิบออกสี่สิบ
อือฮึ
ถ้ามันจบสามสิบวิเนี่ยส่วนใหญ่รสชาติจะเป็นอย่างเงี้ยไอ้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบ under
ใช่ under ติดเปรี้ยวนะครับ
เออ ฝาดไหมอาจารย์
อ่า after taste ก็มีนะติดนะอืม
เออแต่มันไม่ควรเสิร์ฟกินแบบช็อตอะ
อือฮึ
เอาเอาไปลงโน่ยังพอถูไถแต่ถ้ากินช็อตโอ้โห
กินยากหน่อยกินยาก
ผมเลยบอกนักเรียนที่เรียนมากินช็อตให้ได้ก่อนเพราะเราทำเครื่องเอสเปรสโซ่ manual นะทำให้ได้ก่อนนั้นจัดไปไล่เบอร์บดไอ้บาสเกตเนี่ยมันต้องมีเวลาก็คือต้องใช้ไปสักพักหนึ่งให้รูมันรวมสายแต่ตัวเนี้ย เปลี่ยนเป็นนี่เลย ไอ เอ็ม เอส ครับผมพิซาโดก็มี มันจะรวมสายได้ง่ายและหวานแล้วก็สมดุลดีนี่ผมจะเปลี่ยนบาสเกตอย่างนี้ได้เลยเพราะมันใช้ห้าสิบแปดครับ ตัวนี้ผมใช้กาแฟอยู่ ตัวนี้เป็นของที่มันติดมากับเครื่อง โห โคตรแข็งเอาแล้วก็ ข้อดีของบาสเกต ไอ เอ็ม เอส ตัวเนี้ยเบอร์บดมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนจากตัวที่มันแถมมาพวกบาสเกตจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวนี้มันจะแบบเบอร์บดก็เท่าๆใกล้เคียงอย่างมากก็ละเอียดกว่านิดหน่อยครับอาจารย์ มานั้นเดี๋ยวเรามาลองมาชงกันดูเลยนะครับว่ามันจะรวมสายสวยขนาดไหน แน่ รันไป อ่ะอาจารย์ทำเดี๋ยวผมจับตรงนี้ไว้ให้
ข้างหน้านี้มันช่วยอะไรครับ
อ่ะระวังละก็คือถอกไม่ให้มันติดข้อตรงนี้ อ่ะอาจารย์ตบเร็วๆตรงนี้เลย ใช่ ออกหมดแล้วข้างเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดู ไอ้ตัวนี้ตบไปเรื่อยๆมันจะหลุดด้วยนะ ผมเรียกว่าคาเจียวเด็กอะครับตรงนี้ <laughs> โอเค อ๋อนี่นะตอนนี้เราใช้บาสเกต ไอ เอ็ม เอส ยี่สิบเอ็ด กรัมนะฮะใช้คั่วเข้มก็ได้ตัวที่แถมมามันจะใส่กลางค่อนเข้มหรือคั่วเข้มไม่ได้นะฮะมันจะใส่ได้แค่สิบแปดกรัม แต่ตัวบาสเกตนี้ป้ายยาเลยไปเลยแล้วกันมันใส่ได้ยี่สิบเอ็ดกรัมครับเพราะฉะนั้นมันใส่สิบแปดหรือยี่สิบได้ด้วย อุปกรณ์มันก็ทำให้เราทำงานสะดวกมากขึ้นแหละแต่ถ้าเราไม่มีมันเราก็ต้องประยุกต์ให้เป็นนะครับนักเรียน โคตรดี อ่ะดูกัน ช็อตเน่าๆอย่างนี้เลยนะขี้เกียจล้างแล้ว <laughs> ดึกแล้วกี่โมงแล้วอาจารย์ โอ้
ไม่มี
เล่นกันประมาณสี่ทุ่มอะตอนเนี้ย กับถ้ากระบอกเราอ่ะไม่ได้ warm เลยแล้วเราทำเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยอ่ะสิ่งที่มันเราจะขาดเรื่องปรับรสชาติคืออุณหภูมิครับ เราควรจะ warm กระบอกสักรอบถึงสองรอบ ถ้าเรายิ่งทำเมล็ดพวกพวกกลางหรือไปทางค่อนอ่อนอ่ะมันจะใช้อุณหภูมิสูงมาก ถ้าคุณเอาน้ำร้อนใส่เข้าไปเลยอ่ะมันอาจจะโดนสแตนเลสอ่ะดูดไปถึง ยี่สิบ องศาเลยนะ มันจะเหลือแค่ แปดสิบ เพราะฉะนั้นเวลาทำอาหารนะมันก็เหมือนกับทำอาหารไม่สุกอ่ะอีนี่ก็เหมือนกันกาแฟพออุณหภูมิถึงเป็นไง ติดฝาดเขียว ติดเขียวอ่ะ อืม ประมาณนี้แหละ
แล้วเวลาจับอันนี้ร้อนไหมครับ
อุ่นๆนะอาจารย์ แล้วตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวซิลิโคนที่จับไม่ให้มันร้อนมาก มันก็อุ่นๆดี แต่เหล็กตรงไอ้ตรงพวกสแตนเลสอ่ะมันจะร้อนนะต้องระวัง
ก็คือ อ๋อโอเค
มันช่วยได้ โอเค สกัดเลยแล้วกันครับผม ผมใส่อุณหภูมิ เก้าสิบหกเพราะเผื่อไว้ มันไม่มีตัว preheat ในตัวเหมือนกับพวก Flair เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อประมาณองศาสององศา ไอ้พวกเนี้ยต้องเล่นบ่อยๆ เราถึงจะคำนวณมันได้ว่าเฮ้ยมันหายไปสักกี่องศาเล่นสักกี่องศา เอาไว้ง่ายเรื่องอุณหภูมิแค่องศาเดียวรสชาติก็เปลี่ยนแล้วครับ ถ้าเราซีเรียสนะ มันซีเรียสจริงๆ เราอยากจะปรับรสชาติเป็นก็มาเรียนซะ เนี่ยเร็วครูบอยจำหน้าไว้นะ
<laughs> ฝากตัวด้วย
ฝากตัวด้วยครูคนใหม่อ๋อจัดไปอาจารย์ สวยรวมตัวรวมช็อตอ่ะครูปิดด้วยครูปิดด้วย โอเค อ่าแล้วให้มันไหลโหเนี่ยเห็นไหมโอ้ bucket ดีอาจารย์ บอกเลย แป๊บนึงนะ รอก่อน รอให้สิบวิก่อน ตอนนี้ติดตามแล้วไปเลย อาจารย์มาดูช็อต โอ้โห
สวยกว่าสองรอบแรกเยอะเลยครับ
ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะ bucket ดีไง โอ้โห bucket เอ็ม เอส ของเขาจากอิตาลีโคตรดีเลยบอกให้ อ่า แล้วมาดูไหลเร็วไปเพราะอะไร เราเปลี่ยน bucket ไง ตอนนี้ก็ยังเป็นเท่าเดิมเลย เวลาเท่าเดิม แต่ลองมาชิมรสชาติดูก่อน สี่สิบ จบ สามสิบ ครับอาจารย์ ลองชิมกับบาสเกตตัวนี้
รอบเมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ
เท่ากันเลย แต่เปลี่ยนบาสเกตไง มันละเอียดกว่านิดนึง ถ้าอย่างนั้นนะจารย์บอยครับผม อ่ะเชิญครับแดกซะ แล้วผมไม่แดกแล้วผมแดกมาทั้งวันแล้วโหดกว่าเดิมไหมหรือว่าเท่าเดิม
ผมว่ามันมัน
หอมด้วยนะ
กลมกลมขึ้นกลมกล่อมขึ้นใช่ความเปรี้ยวจากเมื่อกี้
กลมขึ้น
หายไปเยอะมากเลยครับ
อาจารย์ไม่ขายของนะ ไม่ขายของตามความจริงนะ
จริงๆจริง
<laughs> คนละเรื่องเลยใช่ไหม เวลาเท่ากันด้วยนะ แต่ bucket คนละตัว แต่เวลาตกเท่ากัน มัน test ได้
ๆผมว่ามีความหวานมากขึ้น
หวานมากขึ้นเหรอ
จะดู balance มากขึ้น
โหอาจารย์พูดอย่างนี้แล้วอยากกินซะหน่อย
ลองไหมครับ
เอาลองเลยก็โอ้โห เออ
หวาน
หวานกว่า แต่อันเนี้ยสำหรับผมอะยัง under อยู่ผมสามสิบเอง
แต่เมื่อกี้เปรี้ยวถ้าคือ compare กับเมื่อกี้เมื่อกี้เปรี้ยวจี๊ดเลย
เรียกว่าโคตรแย่เลยใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดี
<laughs> ไม่ดีอะทิ้งไปก่อน ของผมอันเนี้ยก็ยังไม่อร่อย เดี๋ยวผมจะทำให้เวลามัน ออกมานานกว่านี้ ให้มันมีเวลาเขาเรียกว่าได้สกัดมานานกว่านี้หน่อย เพราะนั้นเราก็ปรับบทลงไปอีกครับผม อย่างงนะนักเรียนนะเมื่อกี้เนี่ยที่มันมันต้องลงมานั่นคือ basket เก่าครับแต่นี้เราจะลงไปอีกครับผมให้มันช้าขึ้นเป็นห้าสิบเอ็ดแล้วครับผม เหมือนกับเริ่มต้นใหม่อ่ะแต่นี้ก็ใกล้เคียงกับเดิมแล้วให้มันอั้นๆหน่อย ให้เวลามันกลายเป็นสามสิบห้าวิให้ได้และอย่ามาชิมรสชาติกันครับอาจารย์ นะถ้าสมมุติว่ามันมัน pressure มันหมดแล้วมันก็จบแล้วอาจารย์แค่หาเบอร์บดก็หมดมันถุงแล้ว
ขออีกใช่ไหม
จานจานเคาะนี่เลย แรงๆได้เลยอันเนี้ย ได้แล้ว
อ่าลงแล้วคุกกี้
มันต้องมีตัวนี้ว่าไงซื้อซะมีขายที่โอกาสเหมือนกันเบอร์บดเป็นนี้แล้วนะครับห้าสิบเอ็ดแล้วนะ เปิดเครื่องก่อนเหมือนเดิมเพื่อจะให้มอเตอร์มันจะไม่ได้ทำงานหนักใส่ได้เลยครับจาน เป็นไงล่ะแค่การหาเบอร์บดมันไม่ง่ายหรอกถ้าเราไม่เข้าใจมันมันไม่ใช่แค่ช็อตสวย body crema hard แล้วมันจะอร่อยมันต้องลองชิมด้วยแค่สีหลอกตาได้อ่ะจัดไป อ่ะจานน้ำเท่าเดิมครับเก้าสิบเก้า เก้าสิบห้า ส่วนใหญ่แล้วน้ำมีผลกับกับรสชาติยังไงบ้างครับอาจารย์แนะนำหน่อยครับเอาภูมิต่ำอุณหภูมิสูง
จริงๆถ้าถ้าอุณหภูมิมันสูงเนี่ยครับมันก็ สามารถสกัดพวกของแข็งหรือสารละลายจากไอตัวผงกาแฟได้ดีกว่า ถ้าอุณหภูมิมันต่ำใช่ไหมมันก็จะสกัดออกมาได้น้อยกว่าแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกับระดับคั่วของเมล็ดกาแฟด้วยใช่ไหมเราก็ต้องเลือกใช้อย่างเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตรงกันนะ ผมผมว่าสุดท้ายแล้วชิม
ใช่ใช่
มันขาดอะไรแล้วเราเติมเป็นรสเป็นอ่ะคือเวลาทำตัวแปรควรจะเปลี่ยนแค่ปัจจัยเดียวเราถึงจะรู้อย่างเช่นอุณหภูมิก็เปลี่ยนแค่อุณหภูมิอย่าไปเปลี่ยน pressure ด้วยอุณหภูมิด้วยแรง tamp ด้วยมันเราจะไม่รู้เลยว่ามันเปลี่ยนรสชาติจากอะไร
ค่อยๆเลือกทีละอย่าง
yes จัดไป แล้วแล้วอย่าอย่าไม่พอมันตกเสร็จอาจารย์หยุด
สามวิ
อ่าหยุดเลย โอเคโหพี่อย่างข้นบอกเลย อันเนี้ยได้แล้วเป็นผมนะอันเนี้ยแดกได้แล้ว <laughs> สิบวิ ไป เอาเฮ้ยจานกระดึง เอาเครียดแล้ว ไฟหมด ไฟหมดทำไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงไฟหมดชิบหายแล้วเอาอันนี้นี่นี่นี่จานจานเฮ้ยจานจับไว้ก่อน
เหรอไฟหมดเหรอ
ไฟดับ ไฟดับแล้วทำไง
เราแก้ปัญหากันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับอาจารย์ช่วยดู pressure gauge ให้ผมหน่อย ดูนะว่ามันได้กี่บาร์เอาไป
โอ้ยมองไม่เห็น อ้าวมาแล้ว
แล้วบาร์เท่าไหร่ เวรกรรม
นี่คือวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของครูเก้
ใช่โอเคเสร็จแล้วเอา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 ช็อตออกมาเร็วอาจารย์เอาช็อตออกมา โอเคโอ้โห นี่มันใช้ pressure ครบเลยนะเนี่ย ไอ้นี้ไอ้นี่ก็ใช้ได้
สุดยอด
อันนี้อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้กดห้าทีได้เก้าบาร์เลย pressure มันต่ำหน่อยพอไปกินน่ะมันถึงช่วงที่มันแบบมันหลุดเราเราต้องแก้เนาะ
ใช่
อ่ะลองชิมดูมันอาจจะไม่อร่อย
อาจจะไม่สมบูรณ์ช็อตนี้
มันอาจจะไม่สมบูรณ์หรอกแต่ว่าเบอร์บดได้แล้ว
อ่ะโอเค
เนี่ยเบอร์บดได้แล้วชัวร์
เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้ไหม
เดี๋ยวเราก็เล่นแร่แปรธาตุไปเล่น pressure อื่นไปอ่านี่ไป
ช็อตที่สามของคืนนี้
คนที่สาม แต่ว่าแต่ว่า pressure ไม่นิ่งเพราะมาเสียบทีหลัง
ใช่ครับ
โอ้ยแต่เบอร์บดได้แล้วนะเป็นไงบ้าง เปรี้ยวอะผมว่านะบาร์ไม่ถึง เป็นไง
ก็จริงๆแล้วมันใกล้เคียงกับช็อตเมื่อกี้นะช็อตล่าสุดเมื่อกี้
อ่า บาร์ไม่ถึงบาร์เป็นตัวตัดเปรี้ยวได้ถ้าเราเล่นเก้าบาร์ได้เขาทำไมผมชอบเก้าบาร์มันเป็นช่วง play safe แต่ไม่ได้บอกว่าเก้าบาร์ดีสุดนะแล้วแต่ pressure profile ที่จะเล่นกับเมนูอะไรทั้งนั้นแหละแต่ควรจะทำให้ได้มาตรฐานก่อนก็คือเก้าบาร์พอช่วงเก้าบาร์เป็นช่วงตัดเปรี้ยวได้ดีนั่นเองครับเด็กๆเนื่องจาก air pump ของเรา ไม่ได้ชาร์จ <laughs> ใช้ถัง พี ซี พี ไปเลยเปลี่ยนหัวครับ อัดตรงไปได้เลย นี่ครับนี่ถ้ามาซื้อไปก็เอาเซตนี้ไปเลย ต้องมีที่กรองหน่อยยังไงเราก็ไม่รู้ว่าลมที่เราอัดไปมีจระบีมีสิ่งสกปรกอะไรหรือเปล่าตัวนี้ก็เป็นตัวกรองเพื่อสุขภาพครับ healthy <laughs> เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ pressure อย่างนี้ได้เลยหมุน ramp up ramp down เอาโอ้โหสนุกแต่ยังไงเติมลมก่อนครับผม
อ่าจะถามอยู่พอดีเลยว่าเติมลมแล้วหรือยัง
ป้า เติมลมครับ